ดูค่ะแม่ บ่สำบาย นอน ภาวนาค่ะแม่จ๋า ขอคุณแม่ใจดีนะคะ ปิดออเดอร์ให้สักวันค่ะแม่ ขอตอนเว็นอย่าให้ยายพักผ่อนนะคะแม่จ๋า ดูค่ะแม่จ๋า ยายขอพักผ่อนค่ะแม่จ๋า ตอนกลางคืนสุดยอดมาราธอน ตอนกลางวันพักผ่อน ไม่ค่อยสบายค่ะแม่ ดูยายนะคะแม่จ๋า ได้เวลาพักผ่อน เอาที่สบายใจนะยาย ยืนซึมเศร้าไม่ไหว